นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมึงวะ มีแต่เรื่องให้กูปวดหัวทุกวันเลยนะไอ้พวย
ก็นั่นสิวะ ตั้งแต่ยายคำสุยไปลอยกระทงผิดที่ ก็มีแต่เรื่องเข้ามาทุกวันจริงๆเลยว่ะ ตั้งแต่เรื่องเสาไฟ ไปเรื่องบ่อบาดาล ยังไม่ไหวไปโดนเรื่องแนวรั้วหน้าบ้านอีก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแนวรั้วอีกวะไอ้พวย
ก็แนวรั้วหน้าบ้านเรานะสิ มันล้ำไปในเขตของทางหลวงชนบท
อะไรของมึงวันนี้ ทำไมช่วงนี้ชีวิตมันช่างบัดซบจริงๆเลย หรือว่าเวรกรรมมันกำลังตามสนองเราวะอีเถิก แล้วพรุ่งเนี้ยกูก็ต้องไปขึ้นศาล แต่เสือกโดนทนายเทอีก ทำไมมันซวยอย่างนี้วะชีวิตกู เฮ้อ ลอยกระทงผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆเลยว่ะ แล้วหลังจากนี้กูจะต้องโดนอะไรอีกวันนี้ จะให้โดนอะไรอีกล่ะ ต่อไปอ่ะก็คงต้องโดนประหารแล้วล่ะมึง
แหม อีเถิก มึงนี่อยากให้กูตายไวๆเหลือเกินนะ
หรือว่ามึงอ่ะรีบที่จะไปอยู่กับไอ้ผัวเบอร์สองของมึงวะ ผัวเบอร์สองอะไรของมึง ไอ้ปากแปรเหรอ กูก็เอามันแก้ขัดไปอย่างนั้นเองแหละ
เอามันแก้ขัด ระวังจะติดใจมันนะอีเถิก ไม่เอาไม่เอา กูอยากมาฟังเรื่องคดี กูไม่ได้อยากมาฟังเรื่องบนเตียงของพวกมึง
อ้าวแอด ก็ไอ้พวยอ่ะมันเริ่มก่อนนี่นา
เฮ้อ กูนี่ปวดหัวกับพวกมึงทั้งสองตัวจริงๆ แอดครับปวดหัวเรื่องอะไรวะอีเถิก ก็เห็นเขาทำคอนเทนต์ด่าเราทุกวัน มีเรื่องอะไรให้น่าปวดหัววะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวย ถ้างั้นเราเปลี่ยนที่คุยกันดีกว่า เดี๋ยวแอดเข้ามาแอบฟังอีก แล้วพรุ่งนี้ใครจะมาว่าความให้มึงวะไอ้พวย
ก็เห็นแกว่าจะส่งผู้ช่วยทนายมาให้นะ
เออ แล้วพรุ่งนี้มึงไปขึ้นศาลเนี่ยคดีอะไรของมึงวะ
ก็คดีครอบครองไม้มะค่าแต้นี่นะสิ กลับบ้านกันก่อนดีกว่าว่าอีเถิก วันนี้กูรู้สึกปวดหัว อยากกลับไปนอนแล้ว
ไปไปรีบกลับบ้านไปนอนกันเถอะ เดี๋ยวคืนนี้นะ กูจะจัดให้มึงสองดอก